สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็พี่ช้างจะมาลงให้คลิปใน สูตรไหนที่มันเข้าสูตรไหน พี่ช้างก็ เสียดายมากเลยค่ะ3ตัวบนตรงที่มันหลุดไปนะคะ มันไป สูตรมันไม่เหมือนกันนะคะหลายสูตรมันไม่ตรงกัน มันถึงจับไม่ถูกอะค่ะ พี่ช้างจะให้ดูเนาะ งวดที่แล้วนะคะ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนท่านผู้ชม นี่นะคะ ขอฝากท่านขอฝากช่องพี่ช้างนำโชคด้วยนะคะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ได้ยินไหมคะลืมใส่อันนี้ค่ะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านผู้ชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ งวดนี้รู้สึก ปวดหัวจุดๆเลย พี่ช้างไม่คิดว่าเลข8ก็จะมาแต่คิดอยู่น้อยๆว่า มันไม่ค่อยแน่ใจแต่เลข1มันเด่นกว่าค่ะท่านผู้ชม เลข1มันมีเยอะ ไม่แน่นะงวดนี้อาจจะมานะคะท่านผู้ชมมันมีหลายสูตรนะเดี๋ยวพี่ช้างจะให้ดูนะคะ อย่างเช่นงวดที่แล้วนะคะอย่างเช่นงวดที่แล้วที่พี่ช้างบอกว่ามันเหมือนกันนะคะสูตรนี้มันเดินดีมากนะคะมันเพิ่ง มาโดดนะคะเพิ่งโดดไป เสียดายมากเลยเดินยาวมามากนะประมาณ10-20งวดแล้วนะคะ ประมาณ10กว่างวดหรือ20งวดแล้วค่ะท่านผู้ชม นะ เขาเพิ่งหลุดงวดแรกนะคะท่านผู้ชม ก็ยังไม่ต้องคิดมากไปนะเนี่ยพี่ช้างก็ลองเอามาคิดดูแล้วว่างวดหน้าจะเป็นอันนี้นะคะท่านผู้ชมงวดหน้านะหากว่าเขายังมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องไป เชื่อใจมากเกินไปนะคะ จะให้ดู งวดที่แล้วที่พี่ช้างบอกว่ามันเหมือนกันหลายตัว เหมือนกันหลายตัวแต่ มันมี2-3ตัว2-3ตัวแบบเนี้ยเวลาเรามาจับคู่มันจะเยอะเกินไปอะค่ะท่านผู้ชมถ้าว่ามันมีแค่2ตัว2ตัวมันเหมือนกันหลายสูตรอย่างเงี้ยมันโอเคมันน่าสนใจนะเวลาเราจับคู่แล้วมันจะมี10กว่าคู่หรือ20คู่มันก็เยอะเกินไปอะท่านผู้ชม เห็นไหมคะอันนี้เขาจะเข้า งวดอันนี้มันจะเป็นล่างนะคะงวดแล้วมันเข้า สามตัวบนนะ งวดนี้ก็กลับมาเข้าสามตัวบนและล่างด้วยนะคะ อันนี้ที่มันเหมือนกัน แล้วสูตรอันนี้ก็ที่พี่ช้างเคยพูดว่าที่เขาเคยหลุดไปแต่กลับมาเข้าอะค่ะท่านผู้ชม กลับมาเข้าที่มันเหมือนกันนะคะ ที่พี่ช้างบอกว่าเขาน่าจะมาแต่ไม่รู้จะมาตัวไหนนะ อันนี้ แล้วก็สูตรอันนี้นะคะที่เขาเหมือนกัน แต่ว่าอีกสูตรมันจะเป็นล่าง อีกสูตรมันเป็นบน พี่ช้างก็เลยมันจับไม่ถูกอะค่ะ เห็นไหมคะ แต่อันนี้กลับมาเข้าหลักร้อยบน แต่ความจริงมันเป็นหลักหน่วยบนนะคะ เห็นไหมคะ กลับไปกลับมา จะให้ดูสูตรนี้อีกนะคะ อันนี้พี่ช้างก็คำนวณไว้แล้วกลัวคลิปมันยาวลองคำนวณอีกทีนะคะ มาเรามาดู 0 บวก 7 ก็เป็น 7 นะคะ 7 บวก 4 ก็เป็น 11 นะคะ 11 บวก 0 ก็ยังเป็น 11 นะคะ อันนี้ 3 บวก 3 บวก 3 ก็เป็น 6 นะ 11 มาบวก 6 ก็เป็น 17 กันนะคะท่านผู้ชม 7 บวก 3 แต้มก็เป็น 0 นะ เป็น 1 เห็นไหมคะ 01 นะคะ งวดนี้ไม่แน่อะไร 11 เนี่ย เดี๋ยวกลับมานะคะท่านผู้ชม เขาจะมาเตะตุดพี่ช้างนะคะ 1 นะ เลข 1 เนี่ย พี่ช้างก็ไปลอยเลข 1 เลข 1 นะคะ เสียใจ ลอยบนลอยล่างเลยค่ะ เลข 1 มันไม่มา แต่งวดนี้ไม่แน่นะคะ อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะท่านผู้ชม ก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่เลยทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชม อาจจะเอาให้ดูอันนี้นิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้ที่พี่ช้างเคยคำนวณว่าเขาเข้าสามตัวบน เมื่อก่อนอ่ะเขาหลุดไปพี่ช้างก็ไม่ได้ลงไม่เอามาลงคลิปนะคะ พี่ช้างก็ลองมาคำนวณแล้วก็เอาไว้ดูเฉยๆนะคะ แต่ไม่ได้ลงคลิปแต่กับงวดที่มันออกอะไรนะ 417อ่ะแต่เขาเข้าแค่สองตัวนะคะ 417 เขาเข้าแค่สองตัวนะแต่พี่ช้างก็ว่าเอ๊ะสงสัยต้องเพิ่มแต้มหรือเปล่าแล้วพี่ช้างก็ลองเพิ่มแต้มดูนะคะเขาก็กลับมาเข้าที่อะไรนะ 652อ่ะ652นะคะ แล้วลองงวดที่แล้วนะไม่ใช่มั้งพี่ช้างก็คิดว่าเอ๊ะคิดไปเองหรือเปล่าก็ลองเขียนไว้ดูนะเขาก็กลับมาเข้าอีกนะคะ แต่งวดนี้นะงวดนี้พี่ช้างเขียนไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะอะไร 10 เมื่อกี้ก็ยังมีใช่ไหมคะอันนี้ก็ยังมีนะคะ 1100เนี่ยรู้สึกเยอะมากเลยนะคะงวดนี้นะลองดู อันนี้สามตัวบนเขาจะกลับมาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ให้ดูเฉยๆนะคะ มันเยอะเกินไปเดี๋ยวพี่ช้างค่อยมาเลิกอีกทีนะคะ อันนี้สองตัวล่างที่เขาเข้านะคะ สองตัวล่างเนี่ยมันมีอยู่หลายสูตรที่มันไม่ตรงกันนะพี่ช้างถึงจับคู่ไม่ถูกอะค่ะท่านผู้ชมกลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่นี่เขาเข้า แต่ตัวนี้พี่ช้างก็เคยพูดในคลิปที่ผ่านไปนะคะ บอกว่าไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างนะคะ แต่อันนี้สรุปว่ามาข้างบนและข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ยเข้าหลักหน่วย บนกับล่างนะคะ งวดนี้ก็พี่ช้างก็คำนวณไว้แล้วลองดูสิคะว่ามันมาแบบนี้นะคะ มันเหมือนกัน3ตัวค่ะงวดนี้ เหมือนกัน3ตัว อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราคำนวณเสร็จแล้วมันจะเป็นเลข3ใช่ไหมคะเลข3พี่ช้างไม่เอาพี่ช้างจะเอานับที่เลข4แล้วก็มาเพิ่มแต้ม3แต้มนะคะอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะนะเพิ่ม3แต้มแล้วก็นับไปเพิ่มเป็น1แต้ม1แต้มนะคะ อันนี้ เหมือนกันชนกันที่3ตัวนี้งวดนี้นะคะไม่รู้ว่าจะเป็นหลักหน่วย บนเอ้ยไม่ใช่หลักหน่วยล่างหรือหลักหน่วยบนนะคะ โอเคเรามาดูสูตรอื่นกันนะคะ มาดูอันนี้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ เขาเคยหลุดไปหนึ่งงวดนะคะแล้วกลับมาเข้าอ่ะท่านผู้ชมกลับมาเข้างวดที่แล้วเห็นไหมคะ กลับมาเข้าอันนี้พี่ช้างเคยที่เคยปิดบังว่าเอาในมาคำนวณนะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเลข55ค่ะสมมติว่า55ก็จะเป็นหลักหน่วยก็เราก็บวกกัน2ครั้งก็เป็น0ใช่ไหมคะพี่ช้างก็เอา0วางแต่ข้างนี้จะเป็นตัวจริงเอามาวางนะคะจะเอาตัวจริงมาวางนะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหลักแสนหลักพันนะคะท่านผู้ชมหลักแสนหลักพันบวกกัน2ครั้งก็เป็นยังเป็น0นะแล้วก็มาบวก3บวก3ก็เป็น6นะ6บวก4คงที่ก็เป็น0นะท่านผู้ชม1 0 1นะคะสูตรอันนี้ก็ยังมี01อยู่นะท่านผู้ชมมีกี่สูตรแล้วที่มันเป็น01 01นะมันมีหลายสูตรแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มี01นะคะท่านผู้ชม นี่ก็ยังมีเลข0เลข1นะคะ อันนี้ก็ยังมีเลข0เลข1นะท่านผู้ชมจะเอาให้ดูอีกทีนะคะ เอาให้ดูอีกที เดี๋ยวเรามาดู สูตรอันนี้กันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอแป๊บนะคะงวดที่แล้วพี่ช้างก็เคยแบบคิดแบบคร่าวๆแต่แบบไม่ได้เอาลงนะท่านผู้ชมพี่ช้างก็พูดอยู่ในคลิปว่าหลักสิบบนเนี่ยไอ้หลักสิบล่างเนี่ยมันจะเป็น5 6 7นะคะแต่หลักสิบตัวนี้คือจะเป็น901มันไม่ตรงกันนะพี่ช้างก็เลยไม่ได้ คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนใส่อะท่านผู้ชมไม่กล้าฟันธงอะ มันเป็นแบบนี้แต่งวดนี้จะเป็นแบบนี้นะคะสูตรนี้เพิ่งหลุดไปงวดแรกอะค่ะท่านผู้ชม แต่ไม่แน่อาจจะกลับมาเข้าอยู่นะคะ มาดูสูตรตัวนี้ค่ะ สูตรตัวนี้ที่เขาเคย เป็นสูตรพระเอกมาก่อนเนาะสูตรนี้แบบ น่าสนใจนะ กลับมา เขาเข้าแบบนี้งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเขาเข้าสูตรบนนี่นะคะ แต่สูตรล่างถ้าเพิ่มแต้มก็เข้านะคะ ถ้าเราเพิ่มแต้มแต่เราไม่ได้เพิ่มแต้มนะคะแต่เขาก็หลุดงวดข้างล่างนี้ แต่เขาบดงวดข้างบนอย่างนี้หลักหน่วยนะคะ แต่งวดนี้พี่ช้างก็มาคำนวณให้แล้วนะคะ ว่าตัวชนกันมันเป็นตัวไหนบ้างนะคะ มาดูกันนะ ลองคำนวณดูค่ะ มันใช่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหลักพันนะคะ หลักร้อย หลักสิบบนนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่วยล่างนะคะ มา5บวก8ก็เป็น13 13บวก7ก็เป็น0นะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นบวก3ก็เป็น3นะคะ เอา3มาวางแล้วก็ เลข3มาวางเสร็จแล้วก็เอาบวก6คงที่ก็เป็น9นะคะ ยังเป็นเลข เดิมนะคะท่านผู้ชม ตัวข้างล่างนี้นะคะ0นะก็ยังเหมือนกันใช่ไหมคะเห็นไหมคะการคำนวณนะคะ อันนี้เป็น คอเลยนะคอ2อะค่ะท่านผู้ชม นี่คอ2เนี่ยไปช่างดูแป๊บนึง คอ2ค่ะท่านผู้ชม เลขหน้าคอ2ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นเลขหน้าคอ2นี่นะคะ หลักแสนบวกหลักพันก็เป็น5นะคะ5บวก8ก็เป็น13นะคะ13บวก0ก็ยังเป็น3นะ3 4นะท่านผู้ชมงวดนี้มันตรงกันที่เลข3นะคะ เฉพาะเลข3เนี่ยเราไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะมาบนอย่างเดียวนะคะ เราต้องวิ่งบนล่างไปเลยค่ะท่านผู้ชมอย่าไปแน่ใจค่ะ อย่าไปตายใจค่ะ เพราะว่า สูตรอะมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะท่านผู้ชม แต่กลับมาตรงกันแบบนี้ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าล่างเนี่ยพี่ช้างก็รู้สึกเห็นแวบๆนะคะ อันนี้นะคะ แต่พี่ช้างเดี๋ยวค่อยมาคำนวณให้ดูทีหลังนะคะ ส่วน เดี๋ยวคำนวณให้ที่หลังนะคะท่านผู้ชม มันมีสูตรที่มันสูตรใหม่ที่พี่ช้างจะปรับ ก็มีอยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่า เดินอยู่นะคะ อย่างเช่น3ตัวบนเนี่ยสิคะ ถ้าพี่ช้างแบบไปเข้าไปคำนวณหรือปรับตั้งแต่แรกอะน่าจะถูกกันสัก2งวดแล้วนะคะ อันนี้ที่พี่ช้างบอกว่าคำนวณย้อนหลังนะคะ คำนวณย้อนหลังนะ แต่ก็ จะอธิบายยังไงอะเดี๋ยวพี่ช้างจะอธิบายนิดนึง มันเป็นแบบนี้งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา สมมติว่าอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราจะเลือกตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ กับตัวนี้มาคำนวณเหมือนกัน ตัวนี้จะให้มันมีสองตัวที่ตัวเลือกอะค่ะ สมมติว่าเราเอาตัวนี้ไปบวกตัวนี้ก็เป็นเลขคี่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเลขคี่มันต้องตรงกันนะคะ มันต้องตรงกันหลุดนะคะท่านผู้ชม อ่ะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นพี่ช้างจะให้ดูนะคะ ตัวไหนนะ มันต้องเป็นตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม สมมติว่าตัวนี้เราจะเอามาคัดเลือกว่า เป็นเลขคี่นะคะ พี่ช้างจะเอาเป็นสองสูตรชนกันเลยค่ะตัวนี้กับตัวนี้มันต้องเป็นเลขคี่เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นเลข9ใช่ไหมคะนี่ก็เลข9แต่ว่ามันไม่ใช่9เหมือนกันก็ไม่เป็นไรแต่ขอเป็นเลขคี่เหมือนกันนะคะ ก็มาเลือกแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะคะเขาก็เป็นเลขคี่เหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อันเมื่อกี้เอาตัวไหนนะเอาตัวนี้เนาะตัวนี้ หลัก10คอ3กับหลักหน่วยคอ2นะคะ แล้วอันนี้ก็ต้องเป็น นี่ก็ต้องเป็นหลัก10คอ3หลักหน่วยคอ2ก็ต้องเป็นเลข7เห็นไหมคะแต่อันนี้ก็เป็นเลข3เป็นเลขคี่เหมือนกันมันต้องเหมือนกัน แต่ส่วนงวดที่เพิ่งผ่านไปมันไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม <coughs> มันเป็นแบบนี้มันไม่เหมือนกันพี่ช้างถึงค่อยเคลียร์ ตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นเลข3อะค่ะท่านผู้ชมตัวนี้กับตัวนี้เป็นเลข3แต่อันนี้มันเป็นเลข8อะ เลขคู่อะ พี่ช้างก็คิดอยู่นะจะเลือกเลขคู่หรือจะเลือกเลขคี่อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้มันไปตรงกับหลายๆสูตรที่พี่ช้างบอกว่าที่มันเหมือนกันหลายสูตรที่พี่ช้างบอกว่ามันเหมือนกันหลายสูตรอะค่ะพี่ช้างถึงไปเลือกเลขคู่อะค่ะ พี่ช้างบอกว่าเนี่ยที่มันเหมือนกันหลายๆสูตรอะค่ะ ที่เคยพูดไปเมื่อกี้มี2-3ตัว2-3สูตรอะ ช้างก็เลยเลือกตัวนี้นะคะเป็นว่ามันไปเข้าเลขคี่นะแต่ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอาสูตรตัวนี้กลับขึ้นมานะคะแต่ตัวนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันหลุดไปหลักร้อยบนนะคะแต่อย่างหลักหน่วยนี่ก็เหมือนกันเขาก็มีอยู่เพียงแต่ว่าไปหาเนื้อนี้นะคะหาเนื้อนี้กลับมาเลือกอีกทีนะคะท่านผู้ชมยังไงพี่ช้างก็จะหา3ตัวบนเข้าให้ได้นะคะท่านผู้ชมนะอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะเพราะว่าพี่ช้างก็ เสียดายที่มันหลุดไปนะคะ ยังไงก็พี่ช้างจะหาวิธีแบบ3ตัวตรงนี่ต้องเข้าให้ได้เพราะว่ามันก็เคยทำได้มาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางงวดมันก็จะเข้าตกกลับนะคะแต่อันนี้มันก็มีแล้ว2ตัวนะเพียงแต่หาแค่อีก1ตัวมันก็น่าสนใจอยู่นะคะท่านผู้ชม หาว่าพี่ช้างทำผิดประการใดหรือคำพูดจาหรือว่าลงคลิปผิดๆถูกๆยังไง ที่ไม่สมไม่ควรหรือไม่ถูกยังไงก็กลับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ อย่าได้ถือโทษโกรธสากันในอย่าได้ถือคำพูดกันเลยนะคะท่านผู้ชม ก็กลับขอโทษขออภัยทุกทุกท่านค่ะ ท่านใดที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ก็พี่ช้างก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ขอท่านก็ ต่อไปนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้เฮงๆนะคะ พี่ช้างก็เสียใจไม่น้อย เหมือนท่านเหมือนกันนะคะ พี่ช้างก็ เสียเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็กลับขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ก็ต่อไปนี้พี่ช้างก็พยายามที่จะเอาอะไรสุดที่เน้นๆมาให้ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะคะ ก็กลับขอโทษขออภัยค่ะ ขอฝากเพลงเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ